จะสวย นี่น้องโดนดูจำคุณครูไว้ด้วย นี่ หนูต้องเอาเส้นข้างหน้านี่ให้มันยาวกว่าเส้นข้างหลังนะคะ ทีนี้หนูก็เอา ตัดกันตรงไหน ข้างไหนคะ เด็กๆเด็กๆเขาชอบงงค่ะ <laughs> ชอบงงชอบเอาข้างหลังมาตัดกันนะคะ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาเขายังไม่ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ คุณครูก็แนะนำไปต่อไปเลข5ค่ะ เลข4เด็กๆจะงงแบบนี้ตลอดเลยค่ะ <laughs> เอาเลข5นะคะ เอาน้องโชกุนน้องโชกุนลองทำรอคุณครูทำสวยๆทำตัวเลขเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูไปดู เพราะว่าคุณครูเคยให้ทำแล้วนะคะ <laughs> เลข5สวยค่ะเอาต่อไปเลข6ค่ะ เลข6ค่ะ เด็กๆเก่งขึ้นแล้วค่ะ ทำสวยแล้ว อ้าวสวยแล้วค่ะ น้องดนค่ะ